เมื่อเราทำการเย็บตกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะทำการสอย โดยเราจะสอยปิดซิปค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นชิ้นผ้าที่เหลืออยู่ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ สอยจิกนะคะ หรือว่าสอยซ่อนด้ายนะ ไปที่ตำแหน่งนี้เพื่อปิดช่องที่เหลืออยู่ตรงนี้นะคะ วิธีการนะคะก็เหมือนเดิมตามปกตินะคะ คือใช้เข็มนะนำมา สอยเป็นสอยซ่อนด้ายดำไปเรื่อยๆนะคะ โดยหลบไปตามตรงส่วนสันพับของผ้านะคะ โดยที่ขนาดของการสอยจะอยู่ที่ขนาดหนึ่งเซนนะคะ เวลาจิก ให้จิกเข้ากับผ้าของผ้าซิป อย่าแทงจนทะลุไปถึงฝั่งที่เป็นฝั่งโชว์หลักนะคะ ก็สอยอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงสุด เช่นเดียวกันนะคะ ให้ทำแบบนี้กับ อีกฝั่งหนึ่งให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อเราทำการสอยปิดซิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปให้เราทำการติดตะขอ โดยเราจะใช้เป็นตะขอไส้ไก่นะคะ หรือตะขอตัวหนอน ให้ทำการติดค่ะ เราจะติดที่ฝั่งไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าตำแหน่งที่เราติดเนี่ยจะเป็นตำแหน่งตรงช่วงที่เป็นปลายปกพอดีนะคะ ปลายปกเออพูดถูกคือเป็นชายเสื้อชิ้นด้านหลังอะค่ะ นะ เราจะทำการติดที่ตำแหน่งนี้เลยนะคะ ดังนั้นอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ เราจะใช้เป็นวิธี ถักเป็นตัวหนอน หรือว่าเราจะทำเป็นตะขอห่วงก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้เป็นถักตัวหนอนเนี่ย มันก็จะทำให้เวลาเราติดเนี่ยมันจะชิดมากกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะว่าชอบใช้แบบไหน ให้ทำการติดตะขอกับทำห่วงไว้ที่ฝั่งตรงข้ามให้เรียบร้อย ให้มันอยู่ในลักษณะชิดกันแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้นี่อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยว่าชอบแบบไหนนะ เมื่อทำการ สอยตะขอกับถัก ตรงส่วนที่เป็นห่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการดึงเอาพวกบรรดาด้ายรูดออกให้หมด ว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ ก็เก็บรายละเอียดออกให้เรียบร้อย นอกจากนี้นะคะ ตรงส่วนที่เป็นอย่างเส้นรูดอะค่ะ ตรงที่เส้นเอวนะคะ มันจะยังโผล่ เส้นรูด ซึ่งเดิมเป็นเส้นเดินรูดเส้นที่สามที่พวกเราเคยเดินทิ้งเอาไว้ ก็ให้พวกเราทำการเลาะออกให้เรียบร้อยด้วยนะคะ หลังจากนี้ชุดตัวนี้ก็จะเป็นอันเสร็จ